คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอม ทักษิณรอดคนเดียว นโยบายรัฐบาลหมายถึงภารกิจที่รัฐบาลจะทำหลังเข้าบริหารประเทศ แต่โดยมากนโยบายที่แถลงต่อรัฐสภานั้น แทบจะทุกรัฐบาลทำได้ไม่เกินครึ่ง ซ้ำร้ายบางรัฐบาลกลับทำในสิ่งที่ไม่ปรากฏในนโยบาย หรือสวนทางกับนโยบายที่แถลงต่อรัฐสภาไว้อย่างสิ้นเชิง เช่นการคอร์รัปชัน หลายวันมานี้คำแถลงนโยบายรัฐบาลแพทองธารถูกตั้งข้อสังเกตไว้หลายจุด หลายนโยบายว่าอาจซ้ำรอยรัฐบาลทักษิณในอดีต คือการใช้อำนาจเกินขอบเขต เช่นการทำสงครามยาเสพติดที่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างมโหฬาร รวมทั้งนโยบายประชานิยมที่สร้างภาระหนี้ให้กับประชาชนตามมาทีหลังอย่างมากมาย ล่าสุดเกิดคำถาม นโยบายสร้างความปรองดองของคนในชาติหายไปไหน สุริยะใสกตศิลา อดีตหัวหน้าม็อบ สงสัยว่าทำไมนโยบายรัฐบาลแพทองธารถึงไม่พูดถึงนโยบายการสร้างความปรองดองเลย แต่ตอนตั้งรัฐบาลพูดไม่ขาดปาก อ้างตั้งรัฐบาลข้ามขั้วเพื่อความปรองดอง ไม่มีนโยบายปรองดองในวันที่ทักษิณเป็นผู้บริสุทธิ์ ระบุว่าตามอ่านนโยบายเร่งด่วน 10 ข้อของรัฐบาลแพทองธารชินวัตร ทั้งนโยบายระยะกลางและระยะยาวหลายสิบหน้าแล้ว แปลกใจว่านโยบายปรองดองหายไปไม่ปรากฏแม้แต่บรรทัดเดียว ทั้งที่เรื่องปรองดองเป็นข้ออ้างสำคัญในการตั้งรัฐบาลข้ามขั้ว เป็นรัฐบาลพิเศษเพื่อการปรองดอง ในช่วงที่มีการตั้งรัฐบาลเศรษฐาทวีสิน ซึ่งต่อมาได้มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาการตรากฎหมายนิรโทษกรรม ซึ่งได้ทำรายงานเสนอต่อสภาเรียบร้อยแล้ว เรื่องก็เงียบหายไป แต่สูตรรัฐบาลข้ามขั้วเพื่อการปรองดองก็ถูกใช้ต่อเนื่องมาถึงรัฐบาลแพทองธารที่เตรียมแถลงนโยบายต่อรัฐสภาในวันที่ 12-13 กันยายน ปรากฏว่าไม่มีนโยบายเกี่ยวกับการปรองดองแม้แต่บรรทัดเดียว ทั้งที่ความขัดแย้งแตกแยกในสังคมยังเป็นเรื่องใหญ่และกระทบต่อเอกภาพของคนในชาติ และกระบวนการผลักดันนโยบายสาธารณะที่สำคัญก็จะมีปัญหา หรือว่าสุดท้ายแล้วปรองดองเป็นแค่วาทกรรมของกลุ่มก้อนการเมืองเพื่อแบ่งปันอำนาจและผลประโยชน์ภายในกันเองเท่านั้น ที่สำคัญก็อดคิดไม่ได้ว่านโยบายปรองดองอาจไม่ใช่เรื่องสำคัญอีกต่อไปสำหรับรัฐบาลชุดนี้ เพราะในเมื่อคุณทักษิณพ้นขวากหนามของคดีความและกลายเป็นผู้บริสุทธิ์ไปเรียบร้อยแล้ว เป็นการตั้งข้อสังเกตที่น่าสนใจมากทีเดียว รัฐบาลคิดอะไรอยู่ ใช่ตามที่สุริยะใสตั้งข้อสังเกตหรือไม่ นึกถึงวันที่ทักษิณบอกกับมวลชนเสื้อแดงปี 2555 ว่าพี่น้องนี่ทำมาเยอะแล้ว แต่เมื่อทำมาถึงจุดหนึ่งก็หมายความว่าเหมือนกับผมจะว่ายน้ำผมจะข้ามฝั่ง พี่น้องแจวเรือพาผมข้ามฝั่งมาถึงฝั่งเรียบร้อยแล้ว ผมต้องเดินทางต่อขึ้นภูเขา พี่น้องจะแบกเรือมาขึ้นภูเขาทำไม ถึงเวลาที่ผมจะขอนั่งรถขึ้นเขา แต่ผมไม่เคยลืมคนที่ขับเรือมาส่งผม แล้วผมจะต้องหันกลับไปขอบคุณคนที่ขับเรือมาส่งผม เหตุการณ์มันเปลี่ยน พัฒนาการมันเปลี่ยน ก็หวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจว่าวันนี้เราทำหน้าที่ของเรามาสุดทาง แต่ไม่ได้หมายความว่าเลิกทำหน้าที่ ต้องดูต่อไปว่าใครเบี้ยว ใครมากระชากประชาธิปไตยเราอีก ใครกำลังจะยัดเยียดความไม่เป็นธรรมต่ออีก คราวนี้ดูเหมือนว่าเดินขึ้นภูเขาไปเรียบร้อยแล้ว ลืมคนที่ยังลอยคออยู่ในแม่น้ำ แต่เหตุการณ์มันเปลี่ยนจริงๆครับ เปลี่ยนไปมาก วันนี้ทักษิณได้ใบบริสุทธิ์แล้ว แต่แกนนำมวลชนและมวลชนทุกสีเสื้อยังติดคดีอยู่อีกมากมาย เขารอเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เหมือนกัน แต่รัฐบาลไม่มีนโยบายนิรโทษกรรมคดีทางการเมือง ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้พูดกัน3เวลาหลังอาหาร จะต้องผลักดันการนิรโทษกรรมให้ได้ ทำไมมาดามถึงไม่เขียนไว้ในนโยบายรัฐบาล ในคำแถลงที่มาดามแพรจะชี้แจงในสภานั้น กลับพบบางประเด็นที่ไม่ควรเอามาประกอบการแถลงนโยบาย เช่นการระบุว่าประเทศไทยเราเผชิญกับความไร้เสถียรภาพทางการเมืองมาอย่างยาวนาน อันเป็นผลมาจากการรัฐประหาร ความขัดแย้งแบ่งขั้วที่รุนแรง รวมถึงการถอดถอนรัฐบาลออกจากอำนาจในแบบที่คาดเดาไม่ได้ ส่งผลให้ความเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจและการลงทุนในประเทศไทยได้รับผลกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง โดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ยังแค้นศาลรัฐธรรมนูญอยู่หรือครับ ถึงได้ลากมาตกในสภาซ้ำอีกการถอดถอนนายกเศรษฐามีคำอธิบายไว้ในคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้ว มันไม่ใช่เรื่องคาดเดาไม่ได้ เสียงเตือนการตั้งพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีมันมีมานานแล้ว รัฐบาลเศรษฐาเองก็ไม่แน่ใจถึงได้ตั้งประเด็นไปถามกฤษฎีกา แล้วแบบนี้จะอ้างว่าคาดเดาไม่ได้ได้อย่างไรกัน เรื่องรัฐประหารก็เช่นกัน ก็เพราะรัฐบาลระบอบทักษิณมักไปสร้างเงื่อนไขให้มีการรัฐประหาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคอร์รัปชันที่บานปลายกลายเป็นความขัดแย้งในหมู่ประชาชน ล้วนเข้าทางให้มีการรัฐประหารทั้งสิ้น ลองคิดกลับกันบ้างสิครับ หากรัฐบาลไม่คอร์รัปชันสร้างความปลองดองเป็นที่ประจักษ์ ทหารหน้าไหนจะกล้ารัฐประหาร ทำก็เจอไม้หน้าสามสิครับ อีกประเด็นที่ไม่พูดถึงไม่ได้ เพราะเหมือนรัฐบาลกำลังด่าตัวเอง นั่นคือในคำแถลงนโยบายที่ระบุว่าแม้ว่าการบริหารงานของรัฐบาลจะเผชิญความท้าทายหลายด้าน อันเป็นปัญหาโครงสร้างทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศที่สั่งสมต่อเนื่องมากว่า 10 ปี และถูกซ้ำเติมด้วยโควิด -19 ทำให้ระดับหนี้สาธารณะของประเทศอยู่ในระดับที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง หากไร้ซึ่งมาตรการทางการเงินและการคลังที่เอื้อต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจคาดว่าประเทศจะมีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจอยู่ในระดับไม่เกิน3% ต่อปี ซึ่งจะส่งผลให้ระดับหนี้สาธารณะของประเทศใกล้เต็มเพดานที่70%ของ GDP ในปี 2570 จึงเป็นความท้าทายอันยิ่งยวดที่รัฐบาลจะต้องเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศให้กลับมาเติบโตอย่างเข้มแข็งอีกครั้งโดยเร็ว โดยการแสวงหาโอกาสใหม่ๆที่จะเพิ่มรายได้ทั้งในระดับประเทศและระดับปัจเจกบุคคล ไม่ว่าจะเป็นการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจการพัฒนาเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจใหม่ๆ การยกระดับภูมิปัญญาไทยไปสู่วัฒนธรรมสร้างสรรค์ รวมถึงการเร่งบริหารทรัพย์สินของรัฐให้ได้ประโยชน์สูงสุด ซึ่งการดำเนินการต่างๆเหล่านั้นจะกลายเป็นเม็ดเงินกลับเข้าสู่ระบบภาษี และจะกลับกลายเป็นศักยภาพทางนโยบายการคลังที่เพียงพอสำหรับการเป็นแกนหลักในการผลักดันการพัฒนาเศรษฐกิจไทยในอนาคต ที่รัฐบาลกู้เพิ่มมากเป็นประวัติการณ์เอาไปผลาญกับนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตมันใช่สิ่งที่ระบุข้างต้นหรือไม่ เกรงว่าไม่มีโควิดแล้ว แต่รัฐบาลแพทองธารจะสร้างความชิบหายทางงบประมาณหนักกว่าช่วงโควิดระบาดเป็นเท่าตัว เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ